สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมสาลี่มันหวานญี่ปุ่นครับสูตรนี้แป้งสาลี่นุ่มฟูหวานมันกำลังดีเลยนะครับโรยหน้าด้วยมันหวานญี่ปุ่นสีเหลืองๆสวยงามแล้วก็ได้ความหวานมันหอมจากมันหวานญี่ปุ่นด้วยนะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆแล้วก็เก็บไว้ทานได้หลายวันด้วยนะครับเวลาเราจะทานเราก็แค่นำมาอุ่นในไมโครเวฟ 1-2 นาทีตัวแป้งก็นุ่มฟูอร่อยเหมือนเดิมเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นมันหวานญี่ปุ่น300 กรัมแป้งเค้ก100 กรัมไข่ไก่เบอร์2 2 ฟองน้ำตาลทราย120 กรัมนมสดชนิดจืด75 กรัมผงฟูครึ่งช้อนชาเกลือเศษ1/8 ช้อนชาน้ำมะนาวครึ่งช้อนชาแล้วก็ SP ครึ่งช้อนโต๊ะครับ สุดท้ายเป็นพิมพ์ที่เราใช้ในวันนี้นะครับขนาด 7x7x3 นิ้วเรากรุด้วยกระดาษไขให้เรียบร้อยนะครับเวลาเรานึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้นำขนมออกจากถาดได้ง่ายๆครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ ขั้นแรกเรามาเตรียมมันหวานญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ daddy นำไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็นำมาสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆเสร็จแล้วเราก็นำมาซอยให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำแป้งเค้กผงฟูนำมาล่อนใส่ลงในโถตีครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำตาลทราย เกลือ ไข่ไก่ นมสดชนิดจืดแล้วก็น้ำมะนาวครับ จากนั้นเราใช้ไม้พายคนให้ส่วนผสมเข้ากันสักเล็กน้อยครับตัวแป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายครับ จากนั้นเรานำ SP ป้ายที่หัวตะกร้อแล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางให้ส่วนผสมเข้ากันประมาณ5นาทีครับ พอครบ5นาทีตัวแป้งก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็หยุดปาดโถ1รอบครับ ปาดแป้งที่อยู่ตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ นี่นะครับพยายามปาดให้ถึงก้นโถนะครับเพราะว่ามันจะมีแป้งบางส่วนที่ติดอยู่ที่ก้นโถครับ เสร็จแล้วเราตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ5นาทีให้ส่วนผสมเข้ากันครับ พอครบ5นาทีเราก็จะได้แป้งสาลี่ที่เหนียวนุ่มแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่พิมพ์เลยครับ วันนี้ daddy ใช้พิมพ์ขนาด 7x7x3 นิ้วเป็นพิมพ์ในการนึ่งนะครับตัวพิมพ์เราก็จะกรุกระดาษไขให้เรียบร้อยนะครับเวลาเรายกออกจากพิมพ์ก็จะได้ยกได้ง่ายๆครับ พอเราเทแป้งใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เกลี่ยเข้าขอบเข้ามุมให้เรียบร้อย แล้วก็ปาดหน้าให้เรียบแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยมาโรยหน้าให้ทั่วเลยครับ อันนี้ใครจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ นอกจากมันหวานญี่ปุ่นหรือมันเทศแล้วเพื่อนๆก็สามารถใส่เป็นฟักทองหรือใส่เป็นเผือกแบบนี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปนึ่งด้วยไฟแรงใช้เวลานึ่งประมาณ 25 นาทีครับ ตัวฝาซึ้ง daddy จะห่อด้วยผ้าขาวบางนะครับ ไอน้ำจะได้ไม่หยดลงหน้าขนมครับ พอเรานึ่งครบ 25 นาที ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็ยกออกจากพิมพ์มาวางผึ่งไว้บนตะแกรงนะครับ ตัวก้นขนมจะได้ไม่แฉะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมสาลี่มันหวานญี่ปุ่นครับ เราก็ปล่อยให้แป้งคลายความร้อนแล้วก็เซตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็สามารถนำมาตัดเป็นชิ้นได้เลยครับ ทานตอนอุ่นๆร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะครับ ตัวแป้งเนี่ยนุ่มฟูหวานมันกำลังดี แล้วก็มีความหอมของมันหวานญี่ปุ่นด้วยนะครับ ตัวมันหวานก็จะมีความกรุบๆรสชาติหวานๆมันๆเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับ นอกจากมันเทศมันหวานญี่ปุ่นแล้วเพื่อนๆสามารถใส่เป็นฟักทองหรือเป็นเผือกก็ได้ความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ